สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 4 นะครับผม เดือน 11 ปี 67 นะครับ กับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ก่อนไปรับชมเชฟหนุ่มตอนนี้ก็อยู่ในไร่นะครับ เชฟหนุ่มเอาเตรียมอุปกรณ์มาทำคลิปในไร่ด้วยก็มาชมสวนกันก่อนครับ ชมไร่เนาะที่เชฟหนุ่มไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าเนี่ยครับผม ภาระหน้าที่ในไร่เยอะ ตอนนี้มะละกอที่เคยถ่ายไปครั้งหนึ่งตอนนี้มะละกอกำลัง ดกมากๆครับ ทั้งมะละกอเนี่ยครับดูครับ ดกมาก เชฟหนุ่มจะให้ดู ว่าดกมากๆเลยครับ มะละกอตอนนี้มะละกอดกแล้วก็ ข้าวโพดก็กำลังเขียวปลูกครับปลูกไว้ทานเอง เนี่ยครับผม มะละกอดกทุกต้นครับ พริกก็ปลูกครับผม บรรยากาศในไร่ครับผม ก่อนทำคลิปชมอะไรสบายหูสบายตาพริกนี่เพิ่งเก็บไปเมื่อเช้านี้เก็บไปขายได้5 โล เพิ่งเก็บไปครับเนี่ยพริกกระดกมากครับพริกขี้หนู หรือเขาเรียกพริกขี้นกหรือพริกขี้หนูพริกขี้หนูอันนี้พริกขี้หนูเกษตร ข้าวโพดก็เพิ่งหักไปต้ม ปลูกครับ ส่วนสับปะรดก็ตอนนี้กำลังเขียว นะครับผมอยู่แบบบ้านๆใช้ชีวิตแบบบ้านๆครับสบายหูสบายตา ถั่วก็ปลูกกินเองนะครับไม่ได้ฉีดยา กล้วยก็กำลังขึ้นอันนี้แปลงใหม่ที่เชฟหนุ่มมาทำใหม่นะครับที่กลับมา เผือกก็มีครับเผือกอยู่นู่นนะครับผมเผือก อันนี้ถั่วก็ปลอดสารพิษครับ ชมแนวทางเนี่ยครับเนี่ยกำลังออกฝักยาวๆเลยครับผมเก็บทานได้เลยครับ เนี่ยทานได้สบายใจเลย ฝักยาวๆสวยๆถั่วฝักยาวปลูกเองครับไม่ได้ฉีดยา เดี๋ยวดู ก็เดี๋ยวเราจะไปชมแนวทางของลาวพัฒนากันนะครับ ครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสับปะรดที่ ปลูกเมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วที่ว่าเห็นเขียวๆ ที่เชฟหนุ่มเคยถ่ายคลิปให้ดูครับ ตอนนี้ก็กำลังออกลูก หยอดน้ำยาหยอดแก๊สไปละ สบายใจอยู่ไร่ครับผม แปลงนี้กำลังปลูกใหม่หญ้าท่วมเลย <laughs> มันมีเวลาพอไปป่านู้นป่านี้ก็รกครับผมกำลังปลูกใหม่ บรรยากาศแบบบ้านๆอยู่แบบเชฟหนุ่มนี่ข้าวโพดไก่ข้างหน้านี้ก็ปลูกไว้ให้ไก่กินไม่ต้องไปซื้อครับ ไปครับชมแนวทางดีกว่าสบายใจแล้วได้เห็นอะไรเขียวๆเผื่อมี FC หลายๆคนชอบบรรยากาศแบบนี้ครับมีเขาล้อมรอบ ไปชมแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 4 กันครับ มาครับชมแนวทางของลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 4 ได้ชมอะไรสบายหูสบายตา อาจจะเป็นแรงจูงใจให้พี่ๆ FC หลายๆท่านที่เป็นเงินเดือนหรือว่ามีแบบอยากกลับมาใช้ชีวิตแบบบ้านๆเนาะใครได้เห็นเขียวๆก็รู้สึกคิดถึงบ้านกับ บางท่านก็เป็นพนักงานโรงงาน อยู่ตามในเมืองเนาะ ส่วนเชฟหนุ่มกลับมาอยู่บ้านก่อน คือ กลับมาก่อนก็ได้เปรียบตรงที่เราได้ทำก่อนคนอื่นเนาะ เป็นลูกจ้างเขาก็ต้องเป็นตลอดชีวิต บางคนคิด ได้นะอยากจะกลับแต่จะไม่กลับก็คือไม่ได้กลับสักที อันนี้ก็ถ่ายให้ดูเพื่อเป็นแบบเป็น แรงจูงใจของใครหลายๆท่าน 04 เดือน 11 นะครับผม ปี 67 นะครับ ลาว พัฒนานะครับผม วันนี้นะครับ เด่นนะครับผม เมื่อลาวพัฒนางวดที่แล้วเชฟหนุ่มในกลุ่มไลน์ให้5ตัวเดียวนะครับ วันนี้เด่นที่4นะครับผม 7 แล้วก็9นะครับ วิ่งลูดนะครับผม วิ่งลูดที่4นะครับวันนี้ 4 7 4 8 4 9นะครับ 7 6 7 8 7 9นะครับผม 9 6 9 8แล้วก็ 9 9 2นะครับผม คูเบิลนะครับผมจะเป็น 4 4 7 7แล้วก็ 99นะครับ ชุด3ตัว 9 4 7นะครับผม 4 9 1แล้วก็ 4 4 7ครับผมประมาณนี้แนวทางของลาวพัฒนานะครับผม วันนี้เน้น4อุ้ย แหม มาทำในไร่ลมมันก็จะเย็นๆไปหน่อย เย็นมาก วันนี้อากาศดีครับวิ่งลูกที่4นะครับผม 4 7 4 8 4 9 947 นะครับผม คู่เบิ้ลก็ 44 นะครับ ก็ขอให้ FC เชฟหนุ่มเฮงๆ ปังๆ นะครับผม ชมแนวทางลาวพัฒนาไว้ด้วยก็ได้ชมบรรยากาศแบบบ้านๆ จากไร่เชฟหนุ่มไปด้วยนะครับผม โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีนะครับ